ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่างตั๋งครับ วันนี้ช่างตั๋งซื้อ หน้ากากพ่นสีมาให้ช่างนะครับ เอาแกะแกะเบิ่งเจ้า ประกอบเบิ่งมันเป็นแนวใด โอ้ก็มีตัวหน้ากากมีตัวกรอง
ครับมีอะไรพร้อมครับ
มีแผ่นกรองไม้เปลี่ยนอันหนึ่ง อืม
เขาจะประกอบไปเรียบร้อยแล้วครับ
ข้างในมันก็มีแถมมาให้ละอันหนึ่ง
แม่น
มันสิแม่น พี่ทั้งพี่ ใส่ทั้งพี่ ตัวหน้ากากมัน เอาตัวนี้หมุนใส่บัด เออหมุนใส่ทั้งข้างมัน แม่นบ่ล่ะมันอยู่ มันนอนอยู่ทั้งข้างตัวเออ บ่แม่น เออมันต้องหมุนมาทางหลัง ปั๊บนั่นเออนั่นตัว เออใส่นี่เข้าไปบัดนี้ เออ ครับเออ
นี่มัน
อันนี้เป็น
บ่เขาบ่เขาจะกรองมันนี่เขาจะกรองสองอันนี้ล่ะ
เสริม โอ้กองสองอันบ่เอาใส่ไหมซั่น เออใส่อีก อ๋อมันเป็นกองสองชั้น
อืม
เออ หันใจออกบ่เนาะช่างสีเฮาบาดแฮงบ่มักใส่ ซื้อมาแล้วใส่เด้อบาดนี้ เออ ตัวนั้นก็จะเสียบที่หลังเออ
นี่ปรับได้บ่นี่ปรับได้อยู่ดีบ่
ปรับได้อยู่ เออเออ
จังซี่บ่
อ่าเอาตัวนั้นคล้องโอ้ นี่ครับ มันบ่สนิทเท่ากับเลื่อนอยู่ ปรับคือปรับปรับปรับ คร่าวๆครับเออ โอ้แบบที่ครับเนี่ยซื้อมาให้สร้างนะครับ สุดยอดครับ ครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ